การเก็บสเต็มเซลล์จากเนื้อเยื่อไขมันของเราเองเหมือนกับการเปลี่ยนขยะให้เป็นทองกลายเป็นสเต็มเซลล์ที่มีคุณสมบัติสามารถที่จะซ่อมแซมความสึกหรอซ่อมแซมอวัยวะต่างๆหรือว่ามาช่วยชีวิตเราได้ในภาวะที่จำเป็น จริงๆแล้วเราสามารถเก็บสเต็มเซลล์จากเนื้อเยื่ออะไรก็ได้ในร่างกายนะคะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยที่เรารู้จักกันดีก็คือการเก็บสเต็มเซลล์จากไขกระดูกคำว่าไขกระดูกก็คือเราไปหาสเต็มเซลล์จากไขกระดูกนั่นเองซึ่งเป็นวิธีที่เรารู้จักเป็นวิธีแรกๆแต่ว่ามันค่อนข้างลำบากอ่ะคือเจ็บมีแผลต้องเจาะทะลุเข้าไปในกระดูกแข็งเพื่อเอาไขกระดูกนะคะวิธีนี้ก็เลยไม่ค่อยนิยมละถ้าเป็นในเด็กที่แรกคลอดเนี่ยเราก็เก็บได้จากตัวสายสะดือไปเลยเพราะว่าเราต้องทิ้งอยู่แล้วแต่ในสายสะดือเนี่ยมันก็ยังมีสเต็มเซลล์อยู่นะคะอันนี้ในผู้ใหญ่เราทิ้งสายสะดือไปตั้งนานแล้วมันก็ต้องเหลือเอามาจากเซลล์ในร่างกายณปัจจุบันเรานี่แหละซึ่งอันที่มันง่ายที่สุดก็คือเก็บจากเซลล์ไขมันนะคะเพราะว่ามันมีปริมาณสเต็มเซลล์มากพอสมควรนะคะณปัจจุบันเนี่ย Rattinan Medical Center สามารถที่จะเก็บสเต็มเซลล์เนี่ยจากไขมันแค่ สามสิบซีซีค่ะซึ่ง สามสิบซีซีเนี่ยเป็นปริมาณไขมันที่น้อยมากๆถ้าคนที่มีอายุเยอะกลัวการดูดไขมันก็สามารถทำได้เพราะเราสามารถฉีดยาชาเฉพาะที่แล้วก็ใช้เข็มที่มีขนาดเล็กอะค่ะดูดออกมา สามสิบซีซีก็เพียงพอแล้ว หลังจากที่เราแยกสเต็มเซลล์จากเซลล์ไขมันได้แล้วนะคะทางห้องแลบก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของสเต็มเซลล์ว่ามีคุณสมบัติที่ดีก่อนที่จะไปเพิ่มจำนวนนะคะซึ่งการเพิ่มจำนวนเนี่ยมีการใช้เครื่องมือที่ทันสมัยขึ้นคือสมัยก่อนก็คือจะใช้นักวิทยาศาสตร์ในการเลี้ยงใช่ไหมคะปัจจุบันเนี่ยตัวแลบเนี้ยสามารถที่จะใช้เป็นหุ่นยนต์ในการเลี้ยงไปเลยเพื่อจะหลีกเลี่ยงการปนเปื้อนเชื้อจากมนุษย์ในขั้นตอนการเลี้ยงนะคะอันนี้ก็เป็นแลบที่ถือว่ามีมาตรฐานสูงมากๆก็จะมีข้อดีก็คือเซลล์จะมีคุณภาพสูงลดโอกาสการติดเชื้อเซลล์จะไม่มีการช็อคที่มีคนเปิดประตูเข้าๆออกๆอะค่ะเราได้ปริมาณที่ค่อนข้างเยอะในเวลาที่สั้นสามารถที่จะเบิกกลับมาใช้ได้เร็ว